นักเรียนคะ วันนี้เรามาทบทวนการแก้โจทย์นะคะของ percentile Pr เนี่ยนะคะของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ อย่าลืมว่าสูตรการหา percentile เนี่ยอันดับแรกเลยนะคะ ต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะคะ แล้วทีนี้ตำแหน่งจริงของ P ที่ R อย่าลืมว่า P ที่ R นี่คือตำแหน่งสมมุติในร้อยตัวคือตัวที่ R แต่ดูว่าตำแหน่งจริงของเราประมาณนี้นะคะไม่ถึงร้อยนะคะ ถ้าเทียบกับ ข้อมูลเป็นร้อยตัวมันจะหมายถึงตัวที่ R นะซึ่ง P ที่ R นี้ถ้าเราเทียบย้อนกลับไปหาตำแหน่งจริงของข้อมูลจริงๆนะคะ ก็คือ R คูณด้วย n บวก 1 ส่วนด้วย100นะคะ ทีนี้ลักษณะโจทย์ต่อไปนี้นะคะ เราเคย แก้ปัญหา P ที่25 P ที่ 80 อะไรว่าไป แต่ตอนนี้เรามาดูว่า P ที่ R ของเราเท่ากับ 58 เนี่ย เราจะย้อนกลับว่า เราจะหา P ที่ R เนี่ยคือ R ตัวเนี้ยมันตรงกับข้อมูลตัวที่เท่าไหร่ ถ้าเทียบกับข้อมูลทั้งหมดคือตัวที่100นะคะ เราจะเริ่มต้นนะคะวิธีทำของเรานะคะอันดับแรกเลยนะคะ เราหาตำแหน่งจริง นะคะ ตำแหน่งจริง ของ P ที่ R คืออะไรคะ R คูณด้วย n บวก 1 ส่วน100อย่าลืมว่าตอนนี้เราอยู่ที่ข้อมูลไม่ได้แจกแจงความถี่ เพราะฉะนั้นนะคะตำแหน่งจริงก็คือตัวนี้ R เราไม่ทราบแต่ n เราทราบคือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะตัวที่ 9 9 บวก 1 ส่วนด้วย100นะคะหรือก็คือ r ส่วนอะไรคะส่วน 10นะ r ส่วน 10 ตัวนี้นะคะ เราจะไปใช้นะคะปรากฏว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เรียงข้อมูล เราเรียงข้อมูลก่อนนะคะเรียงลำดับข้อมูลก่อนนะ จากน้อย ไปมากก่อนนะคะตัวแรกคืออะไร 45 47 48 50 52 54 56 60 69เช็คดูว่าเมื่อเราเรียงแล้วมันครบไหมนะคะนี่คือตำแหน่งจริงตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6ตัวที่7ตัวที่8และก็ตัวที่9ตอนนี้ค่า n ของเราเท่ากับ9นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าก่อนที่เราจะแก้ปัญหานั้น58ตัวนี้ มันอยู่ในช่วง ตำแหน่งที่เท่าไหร่ นะคะมันอยู่ตรงนี้นะคะ58เนี่ยอยู่ตรงนี้ ตำแหน่งที่7กับ8นะคะเราไม่ทราบว่า r ของเราเป็นเท่าไหร่ เราก็ใช้ความรู้ของเรานะคะจากสัดส่วน นะคะ จากสัดส่วน คะแนนที่ต่างกัน หารด้วย ตำแหน่งที่ต่างกัน นะคะ ขีด ส่วนเอาไว้นะคะ จะเห็นว่า มันอยู่ระหว่างสองตัวนี้นะคะตัวที่น้อยเนี่ยเอาตัวที่น้อยตั้งคือ7ตัวที่7เท่ากับ56กิโลกรัม เป็นตัวลบก่อนฝั่งนี้เหมือนกัน ลบ56ตรงกับตัวที่7ตัวที่มากคืออะไรคะ8โอเคตัวที่8นี่มันคือ60นะคะ แล้วเราก็มาดูว่าเปอร์เซนไทล์ที่ R ของเราตอนนี้คืออะไรคะ58เราก็ลง58แต่ตำแหน่งที่เราคำนวณไว้แล้วคืออะไรคะ R ส่วน10นี่ R ส่วน10อยู่ตรงนี้ ตัวนี้คือตัวที่เราจะหา อย่าลืมว่าตำแหน่งตัวนี้เนี่ยคือตำแหน่งที่ R ส่วน10เนี่ยมันมากกว่าอะไรคะมากกว่า7ต้องเป็นตัวตั้ง ต่อไปทีนี้กระบวนการแก้สมการนะ58ลบ56ก็เหลือ2ฝั่งนี้ก็เหลืออะไรคะเหลือ4ส่วนฝั่งนี้ก็คือ r ส่วน10ลบ7ยังเป็นจำนวนที่ใหญ่อยู่นะคะ ทีนี้ยกชุดไปนะยกชุดขึ้นไปแล้วเลข4ก็ย้อนกลับมา เพราะฉะนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น2ตัวนี้ก็ต้องหารด้วย4แล้วตัวนี้ ยกขึ้นไปก็เป็น r ส่วน10ลบด้วยอะไรคะลบด้วย7ต่อไปทีนี้2ส่วน4ก็คือ1ส่วน2นะคะลบ7ฝั่งนี้ก็ย้ายมาเป็นบวก7นะคะ r ส่วน10นะคะ ทีนี้แล้วยังไงต่อนะคะ7บวก1ส่วน2 2 7 14ก็เป็น15ส่วน2นะคะ เท่ากับ r ส่วน 10 ดังนั้น r ของเราก็คือ 10 ขึ้นไปคูณ 15 คูณ 10 ส่วน 2เห็นเลยว่า r ของเราเนี่ยมันตรงกับตัวที่เท่าไหร่คะ 5 5 5 25 75 ดังนั้นเราก็เลยได้ข้อสรุปว่า น้ำหนัก 58 กิโลกรัม มันตรงกับเปอร์เซนไทล์ตัวที่เท่าไหร่คะ 75 นั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้นักเรียนดูนะคะ ดูว่าสิ่งที่เป็นไปได้ตัวที่เราไม่ทราบค่าคือตัว r นะ ตัวนี้แหละนะ จะเป็น โจทย์นำทางว่าเราจะเริ่มต้นไป